คิดอย่างไร ผีพ่อเกิดแม่เกิด เป็นผีชนิดหนึ่งซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพ่อแม่ในโลกความตาย ก่อนที่คนจะเกิดมาจะมีพ่อแม่เป็นผีพ่อเกิดแม่เกิดในโลกเมืองผี เมื่อตายจากเมืองผีมาเกิดในเมืองคน พ่อแม่ที่อยู่เมืองผียังมีความผูกพันอาลัยรักจึงตามมาราวีเบียดเบียนทำร้าย โดยเฉพาะเด็กๆในช่วงวัยอายุไม่เกิน สิบ ปี เพื่อให้เด็กตายจากสภาพเป็นคน กลับไปเป็นลูกของตนเองในเมืองผีอีกครั้ง เมื่อเด็กเจ็บไข้ได้ป่วยรักษาไม่หาย จึงจะต้องมีการเจรจาต่อรอง พร้อมใช้สิ่งของแลกเปลี่ยนกับผี โดยผ่านพิธีส่งพ่อเกิดแม่เกิด ก่อนเริ่มพิธีจะต้องดูปีและอายุของเด็กเพื่อระบุชื่อผีและกำหนดเครื่องเซ่นไหว้ที่เหมาะสม จากนั้นก็จะจัดเครื่องเซ่นไหว้ เช่นอาหารคาว ผลไม้ กล้วย อ้อย หมาก พลู บุหรี่ ดอกไม้สีแดง เทียนไขหนึ่งคู่ ช่อสีขาว ฉัตรสีขาว หินสีขาวหนึ่งก้อน และปั้นรูปคนตามเพศของเด็กที่ป่วย จะมีพิธีกรรมผูกข้อมือและรดน้ำมนต์ให้เด็ก ซึ่งเชื่อกันว่าภายใน สามวัน เจ็ด วัน เด็กก็จะหายป่วยตามปกติ คุณคิดอย่างไร